รวบสาวหล่อลักลอบขายซิมม้าเย้ยกฎหมายวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมกองกำกับการสองกองบังคับการสี่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีร่วมกันจับกุมนางสาวธันสกรอายุห้าสิบสามปีอยู่ในพื้นที่ตำบลนาทุ่งอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยของกลางซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่ลงทะเบียนแล้วจำนวน หนึ่งหมื่น ซิมโทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกียหนึ่งเครื่องซึ่งใช้สำหรับเปิดใช้ลงทะเบียนซิมการ์ดโทรศัพท์ในเครือข่ายต่างๆซึ่งกระทำความผิดฐานร่วมกันเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อหรือขายหมายเลขโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามบุคคลหนึ่งบุคคลใดแต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้สืบเนื่องมาจากนโยบายรัฐบาลสั่งจัดการขั้นเด็ดขาดซิมม้าบัญชีม้าและเว็บพนันออนไลน์พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการสอทจึงได้สั่งการให้มีการปราบปรามการลักลอบขายซิมผีบัญชีม้าเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพนำไปใช้หลอกลวงประชาชนในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆและได้สั่งการให้พันตำรวจเอกอนุชาศรีสำโรงผู้กำกับการสองกองบังคับการสอทสี่เป็นหัวหน้าชุดนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมบุคคลที่ได้ลักลอบขายซิมผีจากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ทำการสืบสวนขยายผลการจับกุมลักลอบขายซิมโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนแล้วพร้อมใช้ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากจนสืบทราบว่ามีผู้ลักลอบจำหน่ายซิมโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนแล้วพร้อมใช้ซึ่งมีความผิดตามพรกมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผู้ใดเป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือไขข่าวโดยประการใดๆเพื่อให้มีการซื้อหมายเลขโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลหนึ่งบุคคลใดแต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่สองปีถึงห้าปีหรือปรับตั้งแต่ สองแสน บาทถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหลังจากผู้ต้องหาได้ลงโพสต์ขายผ่านแอปพลิเคชัน Facebook เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้ให้สายลับทำการติดต่อล่อซื้อจากผู้โพสต์ดังกล่าวจากนั้นได้ตกลงซื้อขายกับสายลับและได้ส่งซิมโทรศัพท์ที่ลงทะเบียนแล้วพร้อมใช้งานให้กับสายลับจากการตรวจสอบซิมที่ได้ล่อซื้อพบว่ามีการลงทะเบียนซิมโทรศัพท์ในชื่อบุคคลต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจริงจึงทำการสืบสวนจนทราบชื่อบุคคลที่ขายซิมดังกล่าวให้กับสายลับคือนางสาวธันสกรหรือฝ้ายอายุห้าสิบสามปีเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงให้สายลับทำการติดต่อล่อซื้อซิมโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนแล้วพร้อมใช้งานกับนางสาวธันสกรและตกลงว่าจะส่งซิมโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนแล้วให้กับสายลับทางไปรษณีย์เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงได้ติดตามพฤติกรรมจนทราบจนแน่ใจว่านางสาวธันสกรหรือนางสาวฝ้ายจะนำซิมโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนแล้วไปส่งให้สายลับที่ร้านพัสดุเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ติดตามนางสาวฝ้ายไปจนถึงบริเวณถนนสาธารณะในพื้นที่ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ประกอบไปด้วยในขณะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้พบเห็นนางสาวฝ้ายถือกล่องพัสดุลงมาจากรถยนต์ยี่ห้อมิตซูบิชิปาเจโร่สีดำเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและขอทำการตรวจค้นบุคคลดังกล่าวพบว่ามีซิมโทรศัพท์ได้ลงทะเบียนแล้วพร้อมใช้งานจำนวน หนึ่งหมื่น ซิมไว้ในครอบครองจากการสอบถามนางสาวฝ้ายให้การรับสารภาพว่าซิมโทรศัพท์ทั้งหมดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนั้นได้มีการลงทะเบียนซิมแล้วทั้งหมดพร้อมใช้งานซึ่งตนเองกำลังจะนำไปส่งให้บุคคลที่ได้สั่งซื้อกับตนเองไว้จริงและนางสาวฝ้ายพาเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นภายในบ้านของนางสาวฝ้ายยังพบซิมโทรศัพท์ที่ได้ลงทะเบียนพร้อมส่งอีกจำนวน สองพัน ซิมเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แจ้งสิทธิตามกฎหมายให้ทราบก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองชุมพรเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปและจะได้ขยายผลจับกุมเครือข่ายนี้ต่อไป